สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ เป็นอย่างพี่ปี นี่หลางง่วงตีบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี เด็กๆง่วงนอนบ้ยหาวนอน หาวว่อยๆเลย อ้วนอ้วนอ้วนตีต้อย อ้วนบอกเดี๋ยวผมช่วยครับพ่อพุธ ซอยพ่อพุธเข็น จุ๊บ โชว์ตูดแล้วโชว์ตูดแล้ว ยืนรับนะยืนรับ เลิศ เลิศสิเขียนรถไหน <laughs> เลิศบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเลิศซอยเข็นว่าสันว่า เดี๋ยวผมช่วยเข็นนะครับ ตัวหน่อยๆในกลางนี่หาคนหยอกแล้วเพื่อนเพื่อนสายตาสายตา สายตาก็ยังส้มเจ้าในใจก็ยังมีเจ้าเงาเงาคิดหอดบ่สวงคิดหอดบ่สวงเฮ็ดเจาะเฮ็ดเจาะ เฮ็ดเจาะเฮ็ดเจาะเฮ็ดเจาะ เพิ่นเพิ่นหยอกกันกับพี่ชายเพิ่น ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเออฮึบฮึบฮึบ อ่ะฮึบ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  ย่องขึ้นเถอะว่า ย่อ เฮ้ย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  เฮ้ยมาดิครับมาดิครับพี่เดือนเออเออ มาดิครับก็มาดิครับเออ หาหมูเล่นได้นี่หาหมูเล่นได้เนี่ย เฮ็ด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  ชบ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  เอาปีปีแม่บิดจิข้านละพุ่น ยืดเส้นยืดสายนะคะ สาวสวยยืดเส้นยืดสายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยเลิบ เลิบเรียกร้องความสนใจฟาดฟาดฉีดินวีบัดหนึ่ง <laughs> ย่า ว้าย เด็กชายอุดมสุขเอ้ยอุดมสุขอุดมสุข มาเบิ่งเอาเด้อพี่ณัฐนนท์ลูกชายพี่พูดอ่ะ
พญารุ่น
น้อยๆจ้อยๆนี่
ปูทองใบอยากกิน
โตโตโตแข็งแรงแท้ๆเด้อนี่แข็งแรงแท้ๆเด้อนี่
กล้วย ปูทองใบอยากกิน
ปูทองใบอยากกินกล้วย
เฮ้ยแม่นแขวสิหลุดอีกติคือเป่าปากปุ๊บปุ๊บอ้าลำอ้อยลำอ้อย
ปูทองใบอยากกิน
ได้แล้ว
โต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  ดาว ดาว ดาวมาจัดการเลิบเลยวัน เร็วๆเฮ้ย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  ดาวดาวมาพี่ดาวมาพี่พี่เมียเบิ้งเบิ้ง เหยียบดินเหยียบดิน
ปูทองใบอยากได้กี่ถุง
โอ้ใส่หลายให้ดีครับ ท้องมันใหญ่ ท้องเอาป้าเป้าที่น้อยๆนี่
ได้ครับคุณกิ๊กได้ครับเดี๋ยวให้น้องดาวยิ้มเอาน้องดาวว่าจะไปเล่นกับพี่นั่นแหละแม่กิ๊กบอกให้แม่ยิ้มให้หน่อยเร็วมานี่ วันมานี่เอา มายิ้มก่อนเร็วบน มานี่เอามา
พี่ต้นบอกว่าพูดด้วยเต้นด้วยตาลุ
นี่ บนเอายิ้มก่อนเร็วบน
มาอยู่กับมูลเปิดกับละเปิดไปนำกัน
บน
ใส่ยิ้มรอยิ้มรอ ยิ้มรอยิ้มรอ
หน่อยอ้วนยิ้มก่อน ยิ้มครับหวานเร็วตาหวานด้วย
ยิ้มรอยิ้มรอ
บนลุง บนยกมือด้วย
พูดพูดพูดสาวปีกับพ่อสาวปีเหอะเออเออเออ
เอายิ้ม เอาขอบคุณครับแม่กิ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับเอาครับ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 ดี
เอ้ย น้องมิ่งนอนละคุณ
โอ้คุณโมมาจากไหนนี่
โอ้โหโอ้พี่ปีขั้นพี่ปีขั้น
1,050นั่น1,050เท่า ไปได้แล้ว1,050กล้วย3ถุง ได้พอ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศของเด็กๆนะคะอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
เอากับพี่ชมพู่เลย
พี่ชมพู่นะ
กล้วยเหลือเท่าไหร่กล้วยเหลืออยู่6ถุง41 41หวีบอกเพิ่นก็เลย
เนี่ยก็
พี่ถามกล้วยเหลือเท่าไหร่เหลืออยู่41หวี6ถุง
41หวี6ถุง
เยอะ
หาบอกดีๆมึง
41หวี6ถุงค่ะพี่กิ๊ก
บอกไม่ไปเย็น
41หวีค่ะ6ถุงค่ะ6ถุง
เราก็เห็นคนรอเขาก็มาหาคนรอเออเพิ่นไปอย่าง
หาคนงามแม่บอ
โอ้
มิ่งนอนนะคะมิ่งนอนมิ่งนอน
ตั้งหน้าตาสวยตั้งจิตใจเขาก็มาหาคนทั้งหล่อตั้งจิตใจดีเอ้า
แล้วเห็น คือกบถูกเบ็ดแม่ เอ้ย
งัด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 
อันบ่ ลูกละงัดคือพ่อละงัดหยังจังซาน
แม่งแม่ง
แม่งงแงง เออ
งัดงัด
อ้วนบอกพ่องัดอีหยังวะ งัดหยังวะ เฮ้ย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 ใส่ตุดใส่ตุด
ผมก็บ่ฮู้คือกันว่า
ใส่ตุดใส่ตุดใส่ตุด
พญพลเจ้าเสนอได้บ่
13 มัด กล้วย7ถุงก็อีก6หวี
แล้วเจ้าแบ่งกันก็ข่อยแน่นะมันหลังไม่อ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้บ่ได้เฮ็ดได้ดอกมันหลังไม่ก็บ่กันมัน
เฮ้ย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 
ญาติไปอยู่ข่อยตอบบ่เป็น
เออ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  เออเออเออเฮ้ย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 
เทศบาล
เฮ้ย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  มาเตมาเตพี่เดือนมาเลยมาเลยมาเลยเออเออเออมาเลยพี่เดือนมาเลยพี่เดือนเออเออเออ
ใส่ถุงใส่
จะตั้งใส่ตูดตั้งงัดโอ้
พยรุ่นอีก
จักว่าสิจังไดเทเอา
เอาพยรุ่นเอา
ติงัดเนื้อติใส่ตูดเอาเฮ็ดงัดตั้งงัดงัดตั้งงัด
โอ้คนบ้านนอกเนาะ
อ่ะเริ่มจะได้พี่ฟ้าพุ่น <laughs> พี่ฟ้าแล้วเต็มเต็มเลย ว้า สุดยอดสุดยอดนะคะพุ่นหอบมาอีกแล้ว โอ้ย นักเลงข้างห้องตัวนี้
ลูกมันย้อนแต่
โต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  ทั้งสองเลยนี่นักเลงข้างห้องนักเลงข้างห้อง
เจ้าสิจัดให้ข่อยจักดอกแม่
เออ
ไปไอ้เนี่ยจะเป็นมือสาวจะคือบ่มา
โอ้ยเจ้ามองบกเน่าเนาะบ่ได้สิไปอยาก
เห็นบอกว่าไอ้เนี่ยจะมือสาว
โอ้ย โอ้ยเมาบกเน่ามื้อเช้าบ่ได้สิไปอยากเนาะ
เฮ้ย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 
อยากอาบน้ำบ่อาบเว้ย
เต้นเล่นเตะเต้นเล่นเตะ
คนพี่ฟ้าก็ยังหูไส้เก่งปานนี้
จุปุจุปุ
ไป คนสร้างมาจากนู่นเหรอวะน่ะ
จุปุจุปุ โย
บ่แม่คนมาจากนู่นน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้น
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ทางช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่าทางนี้กับพ่อทางนี้เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะเล่นเตะเตะเล่นเตะเตะเล่นเตะเล่นเตะเล่นเตะเตะเล่นเตะเตะเล่นเตะเออเออ
พูดจริงคนว่ามันดูท่าแล้วเขาส่งแล้วว่า
มีแต่แบบสุดๆเลยค่ะนี่เด็กหน่อยนักเรียนนี่ เริ่มเก่งกันหมดแล้วพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ไฟแล้วชนะ เนี่ยเพิ่นไว้ด้วยตัวนี้ดูท่า ว่า กิ๊กเข้าทรงแล้วนะพ่อเลินสงสัย